สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
โรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ ในพระบรมราชานุเคราะห์ จัดกิจกรรมเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอกเตอร์ชลารักษ์ สายอุทัศน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ ในพระบรมราชานุเคราะห์ นำคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และเด็กนักเรียนโรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ ในพระบรมราชานุเคราะห์ ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และร่วมกิจกรรมถวายสังฆทานที่นักเรียนได้จัดทำกันขึ้นมาจำนวน สามสิบ ชุด แด่พระมหาสมิทธโชติโก เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ ณ ศาลาการประเรียน วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ในการก่อสร้างโรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง